นานา สามร้อยหกสิบห้า Day สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมไม้ดอกไม้ประดับที่ใช้สำหรับการตกแต่งริมรั้วนะคะ นั่นก็คือ เซ็กซี่พิ้งค์ นั่นเอง นี่เลยก็จะเป็นสายพันธุ์ของเฮลิโคเนียนะคะ แต่อันนี้มีชื่อว่า เซ็กซี่พิ้งค์ ค่ะ สวยมากสวยสมชื่อจริงๆค่ะ ดูสิเขาจะแบบว่าสีสีชมพูเบาๆเนาะ แล้วก็มีคลิปเป็นสีเขียวเขียวอ่อน คือแบบลงตัวมากเหมาะมากเลยค่ะ ดูสิแล้วก็มาปลูกไว้ริมรั้วนะคะ รั้วที่มีสีขาวแบบนี้ เห็นแล้วแบบเออสวยดีอ่ะ อันนี้เราก็ปลูกครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ออกมาประมาณเกือบสิบช่อแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่ออีกช่อหนึ่งที่เขาเพิ่งออกเนาะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะ จริงๆแล้วต้นเขาก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความงามด้วยเนาะ อ่ะ เราสามารถที่จะตัดตกแต่งต้นของเขาได้ไม่ให้กอใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็เน้นให้มีแต่ดอกก็ได้ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ เอามาตกแต่งริมรั้วของเราข้างบ้านริมรั้ว หรือว่าในสวนนะคะ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่สำคัญคือออกดอกตลอดทั้งปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยหาพันไม้ที่เอามาประดับตกแต่งบ้านอยู่นะคะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำค่ะ แล้วก็ถ้าหากใครสนใจเราก็มีหน่อพันธุ์จำหน่ายด้วยนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็น เซ็กซี่พิ้งค์ นะคะ สวยงามมาก สีแบบโอ้โหหวานมากเลยค่ะ นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือก ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เผื่อมีต้นไม้พันไม้อะไรสวยๆ เราก็จะได้เอามาให้ชมกันอีกเนาะ สำหรับคนรักดอกไม้ค่ะ